การครับท่าน นี่คือซิม CAT นะครับ ข้อดีของการใช้ซิม CAT คือข้อดีที่หนึ่งเลยเนี่ยโทรฟรีในเครือข่าย นะครับ ถ้านอกเครือข่ายก็นาทีละ เจ็ดสิบห้า สตางค์ นะครับ แล้วจะคิดเท่ากันทุกนาทีตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย นี่เป็นข้อดีของการใช้ซิม CAT ข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อดีข้อที่สองคือเมื่อท่านเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วที่ใช้เนี่ยจะเท่ากันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ของเราจะคิดเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด วันต่อหนึ่งรอบนะครับ จะมีสองความเร็วคือความเร็วที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค กับ ห้าร้อยสิบสอง เค สามร้อยแปดสิบสี่ เค หมายถึง สามแสนแปดหมื่นสี่พัน ตัวอักษรต่อวินาที ห้าร้อยสิบสอง หมายถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตัวอักษรต่อวินาที นี่คือความเร็วนะครับ อัตราค่าบริการก็ไอตัว สามร้อยแปดสิบสี่ เค เนี่ย ค่าบริการเดือนละ ครั้งละ เก้าสิบเก้า บาท เล่นได้ สามสิบเอ็ด วันนะครับ ตัว ห้าร้อยสิบสอง เนี่ย ค่าบริการ สองร้อยสิบห้า บาท ก็เล่นได้ สามสิบเอ็ด วันครับ